สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมธีรยุทธ์นะครับ ผมตัวแทนจาก shop88mall นะครับ มานำเสนอสินค้าแล้วก็วิธีการใช้งานของสินค้าวันนี้ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้เราจะมามีสินค้าที่ค่อนข้าง แปลกใหม่นิดนึง ก็คือจะว่าเชิงแปลกก็ไม่แปลก แต่จำเป็นต้องใช้แน่นอน เรามาดูกันดีกว่านะครับ คือตัวนี้ครับ เห็นไหมเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย เห็นไหม คืออะไร มันคือหน้ากาก <laughs> มันไม่ได้แปลกใหม่ แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันแปลกใหม่ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี่ ตัววาล์วซึ่งเราเนี่ยเรามีตัววาล์วติดเห็นไหม มันจะเป็นวาล์วที่อยู่บนหน้ากากใช่ไหมฮะ สีขาวๆเนี่ย เป็นวาล์วติดเห็นไหม คราวนี้ตัววาล์วติดเนี่ยเราวันนี้จะมา นำเสนอเพราะเป็นสินค้าที่เรานำเข้ามาแล้วเราก็จะนำมาใช้งานจริงๆ เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ ตัววาล์วเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะ 1 2 3 มันช่วยในการระบายอากาศนะฮะเพราะว่าเวลาเราดูดลมหายใจเนี่ยเราดูดจากผ้าใช่ไหมแต่เวลาเราปล่อยเนี่ยเราต้องการปล่อยให้มันออกไปให้มันง่ายที่สุด เพราะไม่งั้นเนี่ยลมมันหายใจมันก็จะตีอยู่ข้างใน แล้วจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใช่ไหมถ้าสมมติว่ามันมีวาล์วมันก็ช่วยเปิดให้ระบายให้เร็วขึ้น ดังนั้นเนี่ยตัววาล์วตัวนี้เนี่ยช่วยในการระบายอากาศทำให้มันมีประสิทธิภาพในการช่วยเราหายใจได้ง่ายขึ้น เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีให้ดูว่าเราจะ ติดวาล์วยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ามันมีอุปกรณ์อะไรมั่งนะครับ มาดูกัน ตืดๆนะครับ อุปกรณ์นะครับ มันก็จะมีตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้ากาก1และ1หน้ากากใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นวาล์วถูกไหมฮะ วาล์วเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นวาล์วก็คือตัวนี้เป็นวาล์วอ่อนนะครับ มันก็ไปอยู่บนตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้ากากปิดลงไปดังแป๊ะนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อน อย่างแรกเริ่มแรกนะครับ ผมขอตั้ง นิดนึง เปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะครับ ตัวนี้ นะครับ เราต้องตัดมันก่อนนะครับ ตัด <laughs> นะครับ ตัด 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 นะครับ เดี๋ยวผมต้องตัดก่อน ให้มันเป็นรู ไม่งั้นเนี่ย มันก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ ตัดให้เป็นรูก่อน นี่ครับเสร็จแล้วผมก็เอากรรไกรมาแล้วก็ตัด นะครับผมกะประมาณเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้ ง่ายสะดวก มัน เพราะว่าเราต้องเจาะรูไว้ให้วาล์วเนี่ยสามารถใส่ไปได้ตอนนี้มันก็จะเป็นรูประมาณนี้ครับ รูและ เห็นไหมรูจริงๆแล้วมันต้องกลมกว่านี้แต่คือว่าเนื่องจากว่าทำมือเดียวก็จะไม่ถนัดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาวาล์วเนี่ยสอดเข้าไปเห็นไหมฮะ ตัววาล์วตัวนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัววาล์วเห็นไหม แล้วก็ใส่วาล์วตัวอ่อนๆเนี่ยวางไว้ข้างในนะฮะแล้วก็สอดเข้าไป เสร็จแล้วเอาหน้ากากของมันนะครับ นี่ก็คือหน้ากาก นะครับ หน้ากาก แปะลงไป แล้วก็กดให้แน่น เห็นไหมฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เป็น อุปกรณ์ที่สามารถใช้งานได้แล้วก็คือหน้ากากของเราที่เราใช้งานได้แล้วนะครับก็คือ นี่ก็คือวิธีการใช้งานของตัว วาล์วที่ติดหน้ากากนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ ตืดตืดตืด แล้วด้านหลังมาดูกันว่าด้านหลังเป็นยังไงด้านหลังเป็นอย่างนี้ นะครับตัวนี้ก็เป็นวาล์วเห็นไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยปกติหน้ากากทั่วๆไปในเมืองไทยนะครับส่วนใหญ่จะไม่มีหน้ากาก มีวาล์วดังนั้นเราเอามาติดใส่เองก็ได้นะครับเรามีตัววาล์วให้ นำเสนอมาติดใส่เองนะครับก็ใครสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ พวกนี้เอาไปติดอยู่ที่บ้านทำเป็นงาน <laughs> เป็นอาชีพเลยนะครับช่วงนี้ก็สามารถเอาไปทำได้ครับก็วันนี้นะครับทาง shop88mall ก็มานำเสนออุปกรณ์ที่ มีความจำเป็นต้องใช้ในช่วงเวลานี้นะครับมันก็ยังเป็นปัจจุบันอยู่นะครับโควิดก็ยังอยู่กับเราแล้วเราก็มีหน้ากากที่มีวาล์วช่วยระบายอากาศซึ่งมันก็จะดีกว่าวาล์วที่คุณเห็นทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยจะมีวาล์วกันเรามาทำเองก็ได้นะครับก็วันนี้ใครสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับติดต่อ คุณนกนะครับ shop88mall ที่ @line @นะครับ line @shop88mall dot ไม่ใช่ <laughs> line at ที่ shop88mall นะครับหรือ LINE คุณนกโดยตรงเลยดลพิชา DOLPITCHA นะครับดลพิชาคุณนกก็ยังอยู่กับเราครับผมมาช่วยงานเขาดังนั้นเนี่ย ใครชอบวิดีโอแบบนี้เรามาเจอกันอีกในวันหน้าแล้วผมก็จะมาสาธยายวิธีการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆที่ทางร้าน shop88mall มีเยอะมากนะครับแล้วเราก็จะมาสาธยายกันใหม่ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่มาเป็นเพื่อนกันแล้วมาเจอกันอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับแล้วเรามาเจอกันอีกนะครับสวัสดีครับ